สวัสดีค่ะ มารีวิวช่วยกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและจิตใจของแต่ละคนด้วยนะคะ แค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ จากประสบการณ์ตรงที่ไปฉีดวัคซีนมา อ้อยเป็นมีมีมีโรคประจำตัวนะ ส่วนวิธีการลดผลข้างเคียงที่จะเกิดจากการได้รับวัคซีนอ้อยก็เอามาจากหมอ ทั้งหมอของอังกฤษและก็หมอของไทยนะคะ ไม่ได้มโนเอา เดี๋ยวลงลิงก์หมอไทยให้ จะได้เข้าไปดูแล้วก็ จะได้เข้าใจง่ายๆด้วย จะได้เอาไปศึกษาเอง วัคซีนที่อ้อยฉีดนะ เป็นวัคซีนตัวนี้ค่ะ แอสตราเซเนกาของอังกฤษ อ้อยอยู่อังกฤษนะคะ เลยได้รับวัคซีนตัวนี้ ค่ะ ฉีดเมื่อวันที่สี่พฤษภาเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็มารีวิววันนี้วันที่ห้า หลังจากการฉีดไม่มีผลข้างเคียงหรืออาการใดๆแม้กระทั่งอาการปวดเมื่อวานนี้ไม่มีเลย จน เกือบเกือบช่วงเช้าก็จะมีอาการขัดๆนิดนึงเหมือนเราปวดกล้ามเนื้อแต่ไม่เยอะค่ะ ขัดๆเฉยๆ เดี๋ยวให้ดูรอยรอยฉีด ไม่มีรอย นะคะ ฉีดข้างนี้ข้างส่วนข้างนี้ไม่ได้ฉีดนะคะ ไม่ได้ฉีดข้างนี้ ข้างนี้ ก็ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำหรือเจ็บปวดรุนแรง ไม่มีไข้ ไม่มีอาการอะไรเลย เมื่อวานนี้ยิ่งยิ่งไม่ปวดเลย ก่อนฉีดเราก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียด ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ก่อนรับวัคซีน อ้อยดื่ม อ้อยดื่มก่อนจะฉีดวัคซีนเนี่ยหนึ่งลิตรเลย แล้วก็ค่อยจิบดื่มทั้งวันทั้งก่อนและหลังรับวัคซีน งดชากาแฟ และยาบางชนิดที่จะทำให้เลือดแข็งตัว เท่าเท่านี้ก็ช่วยให้เกิดผลข้างเคียงได้นะคะ ยายามียาอะไรบ้าง หรือวิตามินอะไรบ้างที่ที่ทำให้เลือดแข็งตัว วิตามินซีหรือเปล่า ใครที่ฉีดคอลลาเจน ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คอลลาเจนวิตซีหรือเปล่า ที่ที่เขามีผสมก็ช่วงนี้ก็งดสวยกันไปก่อนเนาะ เรารักษาโควิดของเราก่อน ถ้าใครที่คิดจะฉีดนะคะ ลองลองลองงดงดดูก่อน อ่าบางคนอาจอาจจะบอกว่า วิตซีคนละตัวกัน อะไรที่เรา เราคิดว่ามันจะมีผลเรางดไว้ก่อน ค่อยสวยทีหลังก็ได้นะคะ เพราะบางคน เอ่อ เพราะในไทยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าแพ้คอลลาเจน อาจจะไม่แพ้คอลลาเจนก็ได้ อาจจะไปแพ้วิตามินซีที่มันผสมอยู่ในคอลลาเจนนะเนาะ ที่ฉีดแล้วให้ผิวสวย หรือกินแล้วให้ผิวสวยอะไรพวกเนี้ย ผลข้างเคียงที่พบในผู้ฉีดวัคซีนนะคะ ที่ที่อ้อยได้ดูมานะ ก็มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง อัมพฤกษ์อัมพาตมั้ง ใช่ไหม หรืออัมพฤกษ์อย่างเดียว วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ถ่าย เส้นเลือดอุดตัน มีลิ่มเลือด ปวดไข้ ปวดบวม อ่า ก็ลองทำตามที่อ้อยลงไว้นะคะ ช่วยได้เยอะ ความรู้จากหมอค่ะ เสริมอีกนิด ใครที่เป็นภูมิแพ้ที่ว่าหนักๆเลยนะ อ่า ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ควร อ่า ควรหลีกเลี่ยงการฉีดวัคซีน หรือปรึกษาแพทย์ดูนะคะ คนท้องนี่ไม่ควรฉีดเลย อาจจะมีผลกับ ทารกในครรภ์ได้นะคะ อ้อย นะคะ ตัว ตัวอ้อยเองเนี่ย เป็นโรค หัวใจเกี่ยวกับระบบหัวใจเป็นแบบว่ากระแสไฟฟ้าเข้าไปในระบบหัวใจเข้าไปกระตุ้นให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็แพ้อากาศช่วงหน้าร้อน แพ้เกสรดอกไม้ของอังกฤษ มีอาการจาม น้ำมูกไหลคันที่ตา ตาแดง ปวดหัวตัวร้อนมีไข้ แพ้สุขภัณฑ์เครื่องทองเหลือง พวกก๊อกน้ำทองเหลือง ทำให้ผมร่วง <laughs> ผมร่วงรุนแรงเลยนะคะ แล้วก็แพ้แมลงช่วงหน้าร้อน มีผื่นคันขึ้นทั่วร่างกาย แพ้อากาศช่วงหน้าหนาว จะปวดตามข้อนิ้วตรงข้อต่อนิ้วค่ะ คันแดง แล้วก็ถ้ารุนแรงเนี่ย นิ้วเท้าจะออกเป็นสีน้ำตาลคล้ำ เจ็บปวดใส่รองเท้าไม่ได้เลยเดินลำบาก อ้อยมียาที่ต้องกินประจำทุกวันคือยาคุมกำเนิด สอง ยาป้องกันกระแสไฟฟ้าไม่ให้เข้าสู่หัวใจนะคะ นี่มีมียามาให้ดูนี่ต้องกินทุกวันนะคะ ตรงตามเวลา ตอนไปรับวัคซีนก็ไม่ได้หยุด อันนี้คือคือเป็นข้อมูลเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับคนอื่นบ้างไม่มากก็น้อย แค่เล่าสู่กันฟังนะคะ ส่วนสามีสามีของอ้อยมีโรคโรคความดันสูง โรคเกาต์ มียาที่ต้องอาทานเป็นประจำคือยาโรคเกาต์เพื่อสลาย อะไรนะ หินปูนที่มันเกาะตามข้อแล้วก็เกิดเป็นโรคเกาต์แล้วก็ปวดตามข้อ ส่วนความดันสูงเนี่ย จะทานยาก็เมื่อมีอาการเท่านั้น เป็นคนชอบดื่มสุราดื่มทุกวัน <laughs> นะคะ อ่า แล้วก็ รับ รับไปแล้วหนึ่งเข็ม อ่า เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะไปรับเข็มที่สองใกล้ๆนี่แหละ อ่า ส่วนแม่ย่านะคะ อายุ แปดสิบสาม ปี มีเส้นเลือดอุดตัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ต้องทานยาสลายลิ่มเลือด นะ ทุกคนมีโรคประจำตัวหมดเลย แต่ก็ไปรับวัคซีนนี่เข็มที่สองแล้ว เข็มแรกไม่มีปัญหา เข็มที่สองมีอาการไข้นิดหน่อย ปวดหัวนอนแล้วก็หาย ไม่ ไม่มีอะไร คือ คือก็กินน้ำเยอะๆตามที่อ้อยบอกไว้เลย ดูแลตัวเอง ทานอาหารที่มีประโยชน์ก่อนจะไปรับวัคซีน ดูแลตัวเองยาอะไรที่จะทำให้ลิ่มเลือดแข็งตัวเป็นลิ่ม เราก็ไม่ ไม่ทานนะคะ ช่วงนี้ พ่อปู่ ของอ้อยอายุ แปดสิบหก ปี แก่มากแล้วนะ แปดสิบหก อ่า มีโรคเกาต์ มีโรคเบาหวาน มีโรคหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ภาวะหัวใจขาดออกซิเจน โรคนิ่วในท่อทางเดินปัสสาวะ ระหว่างการที่ฉีดวัคซีนอยู่เนี่ย เขาก็ทั้งเข็มหนึ่งแล้วก็มาเข็มสองเนี่ย ระหว่างเข็มหนึ่งกับเข็มสองเนี่ยมีการ อ่า ผ่าตัด ผ่าตัดเอา เอานิ่ว เอาก้อน ก้อนออกจาก อ่า ท่อทางเดินปัสสาวะด้วยนะ อ่า สองรอบ สองรอบนะคะ แล้วก็กินยาสลายก้อนนิ่วนะคะ อ่า ยาเบาหวานก็ต้องฉีดทุกวัน อืม เห็นไหมทุกคนมีโรคประจำตัวหมดเลย แต่ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆ ต่อให้มีโรคประจำตัวเนี่ยนะ เราดูแลตัวเองดี อ่า ป้องกันตัวเองก่อนที่จะรับวัคซีน อ่า ช่วยตัวเองก่อนที่จะรับวัคซีน คือดื่มน้ำเยอะๆ อ่า จะได้แบบว่ากระจายยาทั่วร่างกายนะคะ จะได้ไม่ไปกองกัน กันอยู่แล้วก็เกิดอาการต่างๆขึ้นมา ช่วยได้เยอะนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม อ่า มีโรคประจำตัวกันทั้งนั้นเลย แต่ผลข้างเคียงเนี่ยนะ อ่า ความเสี่ยงน่ะ มันเกิดน้อย เพราะฉะนั้น อ่า ฉีดได้ก็ฉีดแต่ค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ